สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max Hi-lander 3.0 VGS Turbo ตัวท็อปปี 2009 ค่ะ จัดทรงยีราฟแคระสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก ABS ค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลย หน้าหลังได้บางเดิมไม่มีชนหนักหรือจมน้ำ สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ภาษีพรบ 10 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลย จะซื้อสดหรือไฟแนนซ์ได้หมดค่ะ มาพูดคุยปรึกษากันได้ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีใช้งานได้ครบตามปกติเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 3,000 cc VGS Turbo เครื่องดีอัตราเร่งดีเลยค่ะ เหยียบพุ่งๆเลย คานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์น็อตแน่นๆเดิมไม่มีขยับค่ะ ฝากระโปรงเดิมสวยเลย ประตูรถสวยเม็ดอาร์คสวยครบสมบูรณ์ ช่วงล่างดีแชสซีสวยครบพร้อมลุยทางไกลได้สบาย กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมสวยน็อตยึดฝากระโปรงท้ายแน่นเดิมไม่มีขยับสภาพดีเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ล้อแม็กสวยๆ ยางดีครบทั้ง 4 เส้น พร้อมใช้งานกันไปยาวๆค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย คุมโทนด้วยโทนสีเทา เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีฉีกขาด เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีตามปกติ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้า เบรก ABS กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ พวงมาลัย power ปรับแต่งเป็นแบบ 3 ก้าน รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคา 219,000 บาท ซื้อสดลดได้ค่ะ สนใจมาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ ท่านใดต้องการจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,306 บาท 60 งวด และผ่อน 7,326 บาท 48 งวดค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0657899951 รถอยู่ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถและเข้าไปทดลองขับ ก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ